สวัสดีครับ นี่คือตู้ Extreme สองร้อย mini นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สองร้อย ตัวเล็กนะครับ ซึ่งไม่เหมาะกับการใช้งานหนักนะครับ เป็นเวลานานๆนะครับ ไม่เหมาะนะครับ ก็ลูกค้าแจ้งว่าไฟแลบในเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันนะครับ สภาพเครื่องก็ยังค่อนข้างใหม่อยู่เลยนะครับ ก็แต่ไม่ไม่ไม่ใหม่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอะไร เหมือนมีรอยซ่อมนะครับ เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นรอยขูดกาวเป็นรอยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ที่เจอนะครับขั้วมันไขไม่แน่นนะครับ มันทำให้อาร์คนะครับ อ่า จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่มันต้องไม่ควรเกิดขึ้นไงครับ มันก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้ เนี่ยมันมีรอยซ่อมมีรอยขูดมานะครับ ผมอ่ะไม่มั่นใจว่าลูกค้าเปิดซ่อมแล้วก็ไขขั้วไม่แน่นหรือเปล่า แล้วก็ทำให้อาร์คนะครับ หรือโรงงานประกอบมาไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ฟันธงอะไรเลยนะครับ เราก็จะซ่อมแก้ไขให้นะครับ นี่นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ มันถ้ามันเป็นจากโรงงานเนี่ย ยังไงมันก็ต้องเป็นตั้งแต่ตอนเปิดเครื่องครั้งแรกแล้วนะครับ แต่เนี่ยมันใช้มาจนแบบสภาพก็ drop ลงเรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็มีรอยซ่อมมารอยบัดกรีมานะครับ ก็แอบแปลกใจนะครับ ถ้าเป็นขั้วไขไม่แน่นจากโรงงานมันก็น่าจะเป็นตั้งแต่แรกแล้วนะครับ อ่า อันนี้เราไม่ฟันธงใดๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดกาวออกนะครับ แล้วก็จะวัด ไอ จี บี ที นะครับ ก็ชุดที่หนึ่งปกตินะครับ ต่อมาอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นชุดที่สองก็ปกตินะครับ ต่อมาก็เป็นชุดที่สามนะครับ ชุดที่สามก็ปกตินะครับ คือตัวเนี้ยมันเป็นแค่ขั้วแหละ จริงๆอ่ะมันก็เป็นแค่ขั้วแต่เราต้องเช็คเบื้องต้นด้วย เพื่อ safety ตัวเองนะ เผื่อมันช็อต เผื่อมันอะไร เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเสียบ แล้วก็เดินมาแก้อะไรเงี้ย เราก็เช็คไปเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมวัดขั้วหน้าตู้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ไดโอดขึ้นหมดนะครับ อ่า ก็สลับขั้วนะครับ นี่ไดโอดก็ขึ้นหมดนะครับ อ่า นี่นะครับ ต่อมานะครับ เป็นการเช็ค อ่า ไดโอด bridge นะครับ ก็คือแปลงไฟจากกระแสสลับเป็นกระแสตรงนะครับ อ่า นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ ก็คือใช้ได้หมดนะครับ ผมมาแปลกใจแอบแปลกใจนะครับ ถ้าเป็นตั้งแต่โรงงาน ตั้งแต่ซื้อมาแรกๆ มันก็ต้องลูกค้าก็ต้องเคลมตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ มันอาร์คจนเกลียวข้างในเสียเลย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนซิงค์นะครับ นี่นะ ผมก็มาขึ้นปลั๊ก test นะครับ แล้วก็ลองวัดโวลต์ดูนะครับ ที่ครัวก็โวลต์ออกนะครับ ก็คือเครื่องปกติแหละ แต่ที่มันไฟแลบเนี่ยมันก็คือตรงนี้อ่ะ เวลาเชื่อมแล้วมันอาร์คนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเอาซิงค์บอร์ดเก่าๆมาเปลี่ยนเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถอดบอร์ดออกมา ก็ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบไปเลยนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ก็คาดว่าน่าจะมีการแก้ไขอะไรสักอย่างนะมั้งครับ ก็เลยไขไม่แน่นนะครับ ก็เลยทำให้อาร์คนะครับ อ่า ดีว่าเป็นด้านนี้นะครับ ถ้าเป็นด้านบอร์ดนะครับ มันอาจจะช็อตลงโครงได้นะครับ ด้านนี้ก็ไฟไม่สูงมากนะครับ ไฟ หกสิบเจ็ดสิบโวลต์เองนะครับ ไม่เท่าไหร่นะครับ พัดลมติดนะครับ เครื่องเปิดติดนะครับ อ่าโวลต์ออกนะครับ ก็เดี๋ยวเสียบปลั๊กจริงแล้วก็ลองเชื่อมดูนะครับ พักโฆษณาสักครู่นะครับ ใครที่สนใจน้ำยาล้าง Air โฟร์ นะครับ ล้างบอร์ดไล่ความชื้นนะครับ ล้างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่โดนน้ำโดนอะไรมานะครับ ก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ถือเป็นการ support ช่วยเหลือสนับสนุนกันนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ กระป๋องนึงไม่ถึงร้อยนะครับ ขอบคุณครับ ก็นี่นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เสียบปลั๊กจริงแล้วก็แก้ไขตัวเลขให้นะครับ ให้มันนิ่งๆหน่อยนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ขยับสายไปนะครับ จริงๆ หน้าจอเนี้ยมันชอบมีปัญหาแบบตัวเลขเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยกาวมันคายมันอะไรเงี้ยนะครับ ตัวเลขก็จะเคลื่อนแต่จริงๆกระแสที่ออกจริงก็ ออกตามปกติเลยนะครับ อ่านี่นะครับ ตัวนี้เราปรับไว้ที่ร้อยร้อยยี่สิบนะครับ อ่า ไฟก็ออกประมาณร้อยสิบกว่านะครับ สาเหตุที่มันออกน้อยเนี่ย เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการเชื่อมด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับลวดเชื่อมด้วย แล้วก็ระยะด้วย แล้วก็ชิ้นงานด้วยนะครับ อ่า นี่เดี๋ยวผมปรับไฟให้ดูนะครับ อ่า ก็ปรับมาร้อยสี่สิบนะครับ อ่า นี่ <coughs> ก็ดูไฟที่ออกนะครับ เนี่ยครับร้อยสามสิบกว่าร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามหกร้อยสามเก้านะครับ ก็คือประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับไฟ ปรับไฟเหมาะสมกับลวดเชื่อมมา มันก็จะออกใกล้เคียงกันนะครับ อ่า ไม่เชื่อก็ลองดูได้นะครับ นี่ครับปรับไฟร้อยนะครับ ก็ออกเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเนี่ย ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ร้อยกว่าเนี่ยครับ ก็อยู่ที่การเชื่อมนะครับ ประกอบเครื่องเรียบร้อยนะครับ เครื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ แต่ก็ ทำให้เสียหายได้นะครับ ซิงค์ก็เลย รูซิงค์ก็เลยรูดไปเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนซิงค์นะครับ เครื่องนี้ก็จบงานนะครับ เปลี่ยนซิงค์นะครับ นี่นะครับ ตัวเลขไม่สะเทือนด้วยนะครับ ส่งงานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ